สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เอเชียฟุตบอลรายงานทีมชาติไทยU17 ปีจารึกประวัติศาสตร์ใหม่ครั้งแรกในรอบ 25 ปีนะครับ เอเชียฟุตบอลนะครับรายงานว่าทีมชาติไทยชุด U17 ปีของเราครับที่เพิ่งจะคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติมาเลเซียโดยคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ AFC U17 ปีเอเชียนคัพ 2023 เป็นครั้งแรกในรอบ 25 ปีเลยครับ ที่ไทยผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่ม AFC U17 ปีเอเชียนคัพ ไม่ใช่ธีรศิลป์ ชานรงค์เปิดโฉม MVP หลังเกมทีมชาติไทยบุกเฉือนฮ่องกง ก่อนหลังจบเกมนะครับฟุตบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นัดที่ 2 เดือนมิถุนายนทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่บุกเอาชนะทีมชาติฮ่องกงถึงถิ่นฮ่องกงสเตเดียม 1-0 โดยได้ประตูจากการ killer pass อย่างสุดสวยของชานรงค์พรหมศรีแก้วก่อนที่จะเป็นธีรศิลป์แดงดา ซัดเข้าตุงตะข่ายอย่างสุดคมนะครับ แต่ในงาน Press Conference ในช่วงหลังเกมนะครับก็มีการประกาศรางวัล MVP หรือผู้เล่นทรงคุณค่า ปรากฏว่าไม่ใช่ธีรศิลป์แดงดานะครับหรือชานรงค์พรหมศรีแก้วแต่อย่างใดแต่เป็นเอเลสดอลเลาะประกันหลังเจ้าของส่วนสูง 2 เมตรได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าของเกมนี้แทน เอเลสดอลเลาะนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเก็บกวาดลูกกลางอากาศได้ทั้งหมดเกมรับเล่นได้อย่างแข็งแกร่งแล้วก็เรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับแล้วก็การอ่านเกมนั้นสุดๆบอกเลยนะครับเล่นแบบนี้ตัวจริงช้างศึกไปยาวๆทีเดียวนะฮะ ธีรศิลป์กองหน้าทีมชาติไทยหลังดวลฮ่องกงสะเทือนถึง2ข้างตำนาน ธีรศิลป์แดงดานะครับกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยได้จารึกประวัติศาสตร์ใหม่สถิติโลกลูกหนังนะครับในนามทีมชาติแมตช์ยังเป็นการที่ได้รับรองจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าให้เป็นการแข่งขันระดับ FIFA International Match โดยทำสถิติแซงหน้าเวนรูนี่กองหน้าทีมชาติอังกฤษและโอลิเวียชิลู ดาวยิงปัจจุบันของทีมชาติฝรั่งเศส หลังซัดตุนข่ายใส่ทีมชาติฮ่องกงในเกมการแข่งขันตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์จากการจบการดังกล่าวทำให้ธีรศิลป์แดงดาส่งผลให้กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยจารึกสถิติลงสนาม 117 เกมยิงไป 54 ลูกซึ่งลงสนาม 120 นัดซัดไป 53 ประตูโดยธีรศิลป์แซงหน้าแล้วและโอลิเวียชิลูกองหน้าคนปัจจุบันของทีมชาติฝรั่งเศสโดยลงสนามไป 121 นัดยิงได้ 53 ประตู โดยจากการเก็บสถิติของทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเว็บตลาดกลางนักเตะชื่อดังระดับโลกก็แซงนะฮะสำหรับพี่มุ้ยของเรา อัปเดตอันดับโลกล่าสุดทีมชาติไทยหลังบุกอัดเอาชนะทีมชาติฮ่องกงคาถิ่นนะครับ อันดับพุ่ง คนหลงหลังจากเกมทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพลกิ้งขึ้นฟอร์มเก่งบุกอัดเอาชนะทีมชาติฮ่องกงคาถิ่นฮ่องกงสเตเดียมจากการทำประตูสุดสวยของธีรศิลป์แดงดา ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ณ2 เดือนมิถุนายนจากชัยชนะดังกล่าวนะครับทีมชาติไทย เหนือทีมชาติฮ่องกงนั้นนะฮะส่งผลให้ทัพช้างศึกได้รับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกบวกเพิ่มไปเป็นบวก 3.897 คะแนน คะแนนรวมเพิ่มขึ้นไปเป็น 1,174.367 คะแนนโดยรั้งอันดับ 114 ของโลกสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทัพช้างศึกจะเก็บคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกเพิ่มเติมเตรียมลุยศึกฟุตบอลคิงคัพ 2023 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะฮะ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเชื่อน้องเจลุยได้อีก 4-5 ปีแต่เขาเข้าใจที่กลับประเทศไทยหยอดชวนไปกินกาแฟที่เวียดนาม ซิโก้เสียดายนะครับที่ชนาธิปจะกลับไทยโดยยังเชื่อนะครับว่าค้าแข้งต่างแดนได้อีกถึง 4-5 ปีต่อยอดไปทีมอื่นหรือไปยุโรปก็ได้ส่วนการกลับไทยจะควรเพื่อรีไทยแต่ก็เข้าใจถึงการตัดสินใจไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเองพร้อมหยอดนะครับอยากกินกาแฟที่เวียดนามก็บอกได้เลยพร้อมเป็นตัวเลือกลำดับที่ 3 เสียดายแทนแต่เข้าใจหลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับว่าเจ้าเจชนาธิปสงกระสินในวัยใกล้ 30 ปีจะปิดฉากการค้าแข้งในศึกเจลีกโดยจะย้ายจากคาวาซากิฟรอนตาเร่มาเล่นกับสโมสรในไทยลีกโดยมีเดอะรับบิทบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับที่เป็นตัวเต็งคว้าตัวไปร่วมทีมนั้น โดยในวันนี้นะครับได้มีการสอบถามความเห็นจากซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยที่ตอนนี้คุมทีมทัพฮองอัญญาลาในวีลีกประเทศเวียดนามซึ่งโค้ชซิโก้กล่าวว่าส่วนตัวแล้วมองว่ายังไม่อยากให้กลับไทยเพราะสิ่งที่ยากที่สุดก็คือช่วงเริ่มต้นของการเล่นเจลีกซึ่งชนาธิปผ่านจุดนั้นมาแล้ว กว่าจะทำได้ก็ทำให้คนญี่ปุ่นยอมรับได้มันเป็นเรื่องยากแต่ตอนนี้คนญี่ปุ่นยอมรับชนาธิปแล้ว โดยโค้ชซิโก้นะครับกล่าวต่อไปว่าตนเชื่อใจชนาธิปว่าจะเล่นต่างแดนได้อีกถึง 4-5 ปีจริงๆก็อยากให้แขวนสตั๊ดที่ญี่ปุ่นไปเลยด้วยซ้ำอาจย้ายไปเล่นทีมอื่นหรือไม่ก็ต่อยอดไปตะวันออกกลางหรือยุโรปตอนนี้อังกฤษก็มีช่องทางจาก Work Permit น่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังพาไปยุโรปได้ที่ผ่านมาช่วงเล่นญี่ปุ่นเจเจต้องซ้อมอย่างหนักทำงานอย่างหนักการกลับมาไทยควรจะเป็นช่วงท้ายเพื่อมา retire แต่ก็ยอมรับในการตัดสินใจว่าเจเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราไม่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกได้ว่าจะอยู่ไทยหรือไปอยู่ที่ไหนแต่ก็อยากให้เล่นฟุตบอลอย่างมีความสุข โค้ชซิโก้กล่าวต่อไปด้วยนะครับว่าถ้าหากตอนนี้เจอยากกลับมาไทยมากกว่าการกลับไทยก็โอเคแต่ถ้าหากอยากกินกาแฟที่เวียดนามก็ขอให้คิดถึงพี่เป็น choice ที่3ก็พอต่อจาก choice แรกก็คือกลับไทยและ choice ที่2คือลุยลีกใหญ่ต่างประเทศ เมื่อถามถึงความคิดเห็นถึงเช็คสุภโชคสารชาติกับคอนซาโดเลซัปโปโรโดยโค้ชซิโก้นะครับก็กล่าวว่าในคอนซาโดเลซัปโปโรบังเอิญชนาธิปทำมาตรฐานไว้สูงทำให้สุภโชคก็กดดันเหมือนกันตอนนี้ก็คงรู้แล้วว่ามันหนักอย่างไรต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างไรเช็คเริ่มได้ยิงเริ่มได้แอสซิสต์โค้ชก็เริ่มเชื่อใจเรื่องนี้สุดสำคัญ คือโค้ชเชื่อใจอยู่ที่ไหนก็ได้ ส่วนแบงค์สุพนัทเหมือนตาที่มีข่าวจะได้สัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพนั้นโค้ชซิโก้ก็มองว่าตอนนี้จะแบงค์ไปที่ไหนก็ได้เพราะอายุยังน้อย ไปเบิกช่องทางให้กับตัวเองเพื่อไปพัฒนาตัวเองสร้างทัศนคติที่เอาชนะความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนักฟุตบอลอาชีพต้องผ่านความกดดันต้องนั่งสำรองแข่งกับคนเก่งกว่าเพื่ออนาคต โดยสำหรับชนาธิปและสุภโชคตอนนี้ร่วมกับทีมชาติชุดใหญ่ทีมชาติไทยนะครับซึ่งก็เพิ่งจบภารกิจ เตะแมตช์อุ่นเครื่องโดย เสมอกับทีมชาติไต้หวันนะครับแล้วก็เอาชนะทีมชาติฮ่องกงมาเป็นหมากนะครับ ก็ยอมรับในการตัดสินใจนะฮะส่วนต่อจากนี้นะครับก็มาลุ้นกันว่าจะได้ไป BG ปทุมยูไนเต็ดหรือไม่นะครับสำหรับเจชนาธิปสงกระสินนะครับแต่ไม่น่าจะพลาดนะครับส่วนเจ้าเช็คก็สู้ต่อไปนะครับ ส่วนล่าสุดนะครับ เป็นทางฝั่งของนักเตะไทยอีกคนหนึ่งที่ ได้ไปสู่เจลีกของญี่ปุ่นนะครับนั่นก็คือเอกนิษฐ์ปัญญานะครับซึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะฮะไปสู่สโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ โดยตกลงคว้าตัวนะครับโดยไปร่วมทัพอุระวะเรดไดมอนด์เป็นระยะเวลา6 เดือนนะครับพร้อมกับพ่วงด้วยในการออปชั่นซื้อขาดซึ่งตรงนี้นะฮะถ้าหากไป6 เดือนแล้วเล่นดีนะครับซื้อขาดแน่นอนนะครับสู้ๆนะครับสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยของเรา นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 20 มิถุนายน